สวัสดีจ้า เอฟ ซี จ้าคลิปนี้เราก็ได้เอาลูกสูบไปทำการกลึงหัวลูกสูบออกอ่าจากกรณีที่ว่าลูกชนเบ้าฝา และก็เราให้ทางโรงกลึงทำการหลบวาล์วมาให้ เพราะว่า อ่าอนาคตวาล์วอาจจะรั่ววาล์วอาจจะสึก ทีนี้พอเราไปใส่วาล์วของอ่าตระกูลเวฟเข้าไปอ่าได้ยินพี่ๆ เอฟ ซี เขาบอกมาว่า Leica หรือว่า Ryuka เนี่ยวาล์วมันจะสั้นกว่าปกตินะถ้าเปลเวฟมาใส่ปั๊บลูกมันอ่าลูกจะชนวาล์วดังนั้นเจ๊ก็เลยนะจ้าเจ๊ก็เลยเอานี่เลย เอาลูกสูบไปให้โรงกลึงปาดหัวลง หนึ่งจุดห้า มิล slope เอียง แล้วก็ให้เขาหลบวาล์วมาด้วยเพื่อป้องกันปัญหาอ่าลูกชนวาล์วที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย อันนี้เจ๊ save ให้เป็นที่สุดเลยนะจ๊ะ เอฟ ซี จ้าเราทำงานเราต้องเคลียร์เพื่ออนาคตด้วยจ้า อันนี้เราไปทำการกลึงมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะสวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้า